นี่คืองานตึกแหบ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลได้ ตอนแลงบ่ายๆเนาะ มื้อนี้มีการตึกแหบริเวณนี้ มีการเอาดังมากัด ว่าง่าย กัดปลาไว้ได้
เมื่อกินข้าวแล้วมาอีก
โอ้ ปลาค่าวบ่อนว่าซั่น ปลาค่าวบ่อนหม่องนี้ คือฮา หว่านตั้งแต่พื้น หว่านใส่ปลาค่าวว่าซั่น
ปลาตัวบอนคือเฮสิโอ้ บ่ต้องไปหายากเนาะ
คือน้อยๆ ปลานี่มันฮอตบ่ายแต่แล้วมัน
แหอ่อนแห้งจังเลย แห้งไวเลย
ไปก็ลุ้นได้ ไปก็ว่า
ลงไปมันก็ชุ่มเลยเนาะ
ปลาค่าวบ่อน ปลาใหญ่บ่อนเขาเจ้า
ปลานะบ่อนนี่คือเฮบ่ต้องไปหายากเนาะ มันมาหาเอง
ตามกูโต เอามือว่าไปนี่ ว่ายไปเป็นต่ำเลย
มันสิลงไปนั่น เออ
มันสิออกมาสิลงพุ้นละ มันขึ้นไปทางพุ้นละบัดนี้ฮะ หน้าด่างพุ้นละ
อืม บ่าวปลางามเห็นแล้วบาดนี้ ว่าได้ไหม บ่าวปลางาม ว่าได้ไหม
น้อยแล้ว น้อยแล้ว พวกมันโตนั่น
เพิ่นอยู่คือสิหว่านได้ เฮาบ่หว่านได้ เพิ่นเปลี่ยนใจ ของปลางาม บ้านโคกสะอาด เพิ่นบ่าวทวีคนหล่อเนาะ เพิ่นได้ปลาใหญ่ได้เมื่อกี้นี่ ปลาค่อใหญ่เพิ่นได้เนาะ
ย่านแต่มันบ่อนใช่แหบ่แตกได้ค่อยก็ได้
นี่ล่ะ คนอีสานบ้านเฮามักตึกแหแบบนี้แล้ว
แตกได้
แต่หมอแวดถือแล้วบ่
ใต้หมอแบต
อันผู้ชีพโต
บ้านมาตึกกลางคืน
อบต.
โอ้ย เสียเปรียบแต่หมอแวด
คือหน้าตาหน่วยให้นาง ให้นาง
ไปตึกกินข้าวตะเกียบกินนี่เถอะหมอแวด
บ่าวทุ่ง บ่าว
ย่างหมอแวดบ่
บ่าวคำโซนเพิ่น
มันเอา มันเอาขวาลง ขวาหมอแวดมาใส่ โอ้ย เอาทีบมันนั่นบาด
ว่าเป็นมือหนึ่งตำบลนาตาลได้เรื่องตึกแหเพิ่น
ต้องเลี้ยง
เก่งๆ
เซลเลย
หนาวก็บ่หนาวเลยเพิ่น บ่าวโตเพิ่น
ใส่บ่แบตบ่ได้ไปกว้ายเอาเฮ้ย
มือใหม่จังมาตึกเอา
เฮ้ย มันยังนะ
มันยังกันนะ คือพิลึกแท้บอล ปอโต บอลใหญ่แท้ตัวนี้เสือ บาโท โอ้ บอลใหญ่ได้ปลาเมื่อกี้เนาะ อ๋อ ตัวบอลใหญ่ได้เมื่อกี้นี่เสือ บอลใหญ่หรือปลาเมื่อกี้นี่ฮะ บอลใหญ่ได้เมื่อกี้นี่เสือ แต่แหบ่อยาก บ่อยากพึ่งปานใดแห
อันนี้แม่ห้า
บ่เนี่ย ไปแม่ตอดโยนเลยตัวหน้านี่
จะเอา
ยังปลาไป
มื้อนี้คึกคื้นได้แล้ว มันตึกแห มื้อนี้ปลาบ่อนดุเนาะ ปลาใหญ่บ่อนดุเลยคึกคื้นมื้อนี้ มีการเสียงเฮเนาะ เออ มันใหญ่แน่เมื่อกี้นี่ อันนี้แหเนาะ แหโมงบ่ได้นี่ฮะ
บ่ทันดอก มัน
ครึ่งครึ่ง
โอ้ย มันคือแหเท่านี่ทอด
อืม
โอ้ย อย่ามาทึกเด้อ แหผืนนี้เนี่ย แหเปื่อยแล้วดิ
บ่ มันสิ มันสิขาดซ้ำบ่ มันสิขาดบ่
มันใหญ่เลยนะ
เท่านี่ทอด
อืม
คือแหผืนนี้สมันก็หมุนหมดแล้ว
อ๋อ ชิโร่เป็นอยู่หน้าชิโร่ อยากซัดไปใส่พัด
เกรงใจจิโร่บ่ เกรงใจเพิ่นติ
ตัวก็บ่เห็นจิโร่อยู่ในนี้
อืม
หามันสิอุ้มขึ้นมาเลยเบิ่งหา วนใส่แล้ว
อืม
พวกคนคาดีแล้ว
อืม
ว่าวิทย์เป็นยังว่าวิทย์อยู่เนาะ คนคาเนี่ย นี่เด้บ่อน
สิไปคลิปไปพอสมควร.